คนนี้มันบอก
แม่นบ่อยหน่อย
เกือบร้อยแล้ว
ประมาณนั้นละ
อืม
คันดีได้เล่นหนังของนอกเล่นละครน้ำนี่มันแปะสองร้อย
เอาหนังสาย มันก็ว่าเป็นร้อยแปดสองร้อยไปแล้ว
โอ้ย อะไร
แต่ว่าอันอันไรแต่อันหนังสายเฮานี่นะ ตั้งแต่เฮาบุกเบิกกันนี่นะ
หลายหลายหลาย
เออ
หาสิบหกสิบเจ็ดสิบเดียว
เนี่ยเบิ้งเนี่ย เบิ้ง
นี่อุ้มแล้วไว้
เบิ้งงาน
โอ้นี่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 
เออ
เนี่ยเอาอุ้มเข้าไปเนี่ย
อุ้มเลยอ้าวเข้าไปไทยเบเบบินอยู่ในเรือน อ่ายังไง ดีเวิร์ดอะ
ดีเบอร์ดีเบอร์
ไปไทย ไปไทยเข้าไปไทยอ่ะก็
อันนี้เขาไปถ่ายหนังพี่หม่ำนี่จำได้อยู่
เรื่องอะไรก่อน
อันนี้เขาไปถ่ายหนังพี่หม่ำมันอันจักรแหลน
แล้วไปไทย เออ
อืม
แมน
เขาไปถ่ายหนังพี่หม่ำอยู่อันนี้อยู่ข้างใน
เบิร์ดไหม
หนังมันเกมเรียนนั่นโอ้ยหนังกัน
อืมอันกูต้องพูดอะไรวะ เราก็เลย
ปากกายงกันเด็ก
เออก็เลยอายุก็เลยบ้านนี่แหละก็เลยมาไทย
ซี ซี เจบ่
ที่ที่เจ
เออ ซี ซีเจแฝดเขาเนี่ยเกมเรียนนะ
แม่ที่ที่เจที่ที่เจแม่ แม่ที่ที่เจ
ก็เลยมาไทยอยู่อันอีเวิร์นน้ำ
อันนี้อยู่โล่งใหม่อาใหม่
อินเสิร์ตรูปนี้ไว้ก่อน
อืม
อาจารย์จะเรื่องนี้ด้วย ตรงตรง
แม่นบ่
เอาแรกเลย
อืม
ยังพาเลย
แม่
เห็นไหม
อยู่บ้านของเตาไหม แม่นบอก
แม่นบ่จ้ะ
จริงจนบ่
ต้อง อันแบบที่มันหลายคนเนี่ยหมู่เฮา
อืม
มันไทยอุ้มกันแบบนี้อยู่ที่กล่องเฮ็ดอันนี้ยังก็สารคดีนั่น
อ๋อ
ครับเรียกว่าอะไรเฮ็ดเนี่ยจังซี่ ไม่เฮ็ดอันอันนี้ไทยหนังอยู่นี่แต่ว่านี่มาไทยสารคดี
อันนี้ทีมนี้ทีมทีมตามา
ถ้าว่า อืม
พันหน้ามา
อืมเนี่ยเนี่ยที่ว่าจะไม่ไทยสารคดีเนี่ยจำได้อยู่นี่ผมได้มาอยู่มาบ้านอาจารย์
นะ ตอนเกิด
นี่ นี่ประชุมมาประชุมมัน เวลาที่ไทยหนัง
อืม
ที่กุ้งมานำน่ะไอ้กุ้งก็มาถ่าย
ครับ เตรียมงานเตรียมงาน
ยอด
ไปละ
ในยุคแรก
อันนี้ทางเดี๋ยวนี้กันไปยี่กี่เนี่ย
เกิดมาลุย
ไป
เทิงเบิดมีจักตอน จัก เขาเอิ้นว่าหยัง จักจักภาค
อันอันรุ่นแรกเลยคือสามภาคนี่ในภาคสอง
อ๋อ
อันนี้ภาคสอง
อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่นี่ใส่ชื่อเดียวกันซื้อต้นบ่เกี่ยวกันดอก
ครับอันนี้อันนี้เมธ
อืม
อันหนังสามโมงฟิล์ม
อยู่สาสา
อันนี้ยุทธนะอัน
ครับ
โอ้สมัยตะกี้ใช้หนังกลางแปลงเรียนนี่คนเบิ่งดีๆเลยนี่
เกิดมาลุยนี่ยุทธหาเนี่ย
ไปใช้ฮอดกาฬสินธุ์
ผมมีภาคเนี่ย
ก็คือ
เห็นไหม
อันนี้ผมกับพี่บุ๋ม
ที่แรกนี่มีสามภาค
เป็นการเล่าเรื่อง
แม่น อันภาคสามนั่นนี่บ่นะ
การเรื่องเกิดมุ้ย
ครับ
อันนี้ส้มพี่หน่อยมีผู้สาวเนี่ย
ตั้งแต่แรกจนถึงเกิดมา
นี่ภาคนี้น้อยๆแล้วเป็นพระเอกนี่
เออ
อืม
สี่พี่
เกิดมาลุยสาม
ในภาคสามอธิพิกัด มีภาคสอง อันภาคแรกก็คือนี่
อันนี้อันนี้สมัยหนังสายเนาะนี่เนาะ
อืมอืม
ภาคสุดท้ายเนาะ
ไอเพชรพนาง
อันนั้นของสาอันนั้น
ก็คือแต่กี้
เพชรพนาประเด็นในฮอดฮอดเรื่องใดครับ
ฮะ
เพชรพนามันมาให้ทุนชวนฮอดเรื่องใดที่มันก่อนที่มาเป็น
อันพระเอกโจก
หนึ่งสามแปด ก่อนที่มาเป็นหนึ่งสามแปดมาเป็นอัน
อันหนึ่งสามแปดจะเริ่มแรกได้แล้วหนึ่งสามแปดเนาะ
บ่ดีครับมาหลังๆดิ
ว่าหนึ่งสามแปดมันเป็นของพนะ
ช่วงเราทุนเราเองเลย
แม่นบางบ้านอันอันตอนอันมุจเจ้าไทยเกิดมาลุยไหมเกิดมา
พนะ
อัน
ลุยของอย่างหนึ่งสามแปดเนาะ
อันนั้นสร้างเองแต่ว่าเพิ่นไปขายให้โชคเพิ่นเขา
อันนี้ อันเก่าก่อน
แม่นบ่
เพชรพนาคัดจำหน่าย
ก่อนมัน
คัดจำหน่าย
เอออันนั้นนครเกิดมาลุย
ช่วงหลังๆมันเป็นนักเรียนของเงาบ่ไม่ยังไงจำบ่ได้
ตอนนี้ของย่างเป็นพัฒนาอยู่ครับ
อ่า
เล่นของเงา
มันถือว่าช่วงเส้นซุ่นสอง
เออ
เส้น
ประมาณ
แม่แม่ครับช่วงเที่ยงทุ่นนี่แหละ
ซุ่นสองนี่เส้นซุ่นสองนี่เป็นหนึ่งสาม
เส้น
ช่วง
แปดแล้ว
หนึ่งสามแปดแล้วเส้นสองเส้นหนึ่งอ่ะ
ช่วงจะ ช่วงที่เฮ็ดเอาแล้ว
คือทุนคุณเจ้าของแล้วนะ
แม่นช่วงที่เฮ็ดเอาแล้วช่วงนั้น
เอฟ ซี ตัวยง
ง่าย วันมีสูเรียงตัวซีดีอยู่เนี่ย
หนึ่งสามแปดก็เครื่องของตัวมาพ่น เป็นเจียว
เออ
แต่กี้นี่เพิ่นวาดเอาแม่นบ่ครับ
อันพวกเราว่าปนเป็นของล็อกเซอร์คัท
โปสเตอร์
แม่น
แม่แม่น
ล็อกเซอร์คัทอันนั้น
เออล็อกเซอร์คัทเป็น
พี่พี่พี่
อำนวยการสร้างของ
เออเป็นเป็นรุ่น
พี่
พี่เล็ก
ไหนมา
พี่พี่เล็กพี่เล็ก
กับเป็นรุ่นไหน
โอ้
เออแม่
บันทึกความทรงจำ
ไอ้ โฟตานี่เป็นของนั่นอยู่ ของอ่าหนึ่งสามแปดเนาะ เอ้ไอ้เรื่องอ่าลิงลาหางเป็นหนึ่งสามแปดเนาะ
หน้าหาง
แม่ของหนึ่งสามแปดป่ะ
หลักหางคือนี่
นี่เรื่อง
พิพิธภัณฑ์
โอ้ย
แม่น
ไว้ป่า
หนัง
เค เค เอส
เพราะว่าเคเอ็นมันนี่เป็นว่าหมายถึงว่า
บ่บ่อันนี้ซุ่มซื้อนั่นไป
ซุ่มซุ่มซุ่ม
แค่นี่มันพูดเป็นได้ทุนไหนซื้อ
บ่แม่นเคเคเอสซุ่ม
ซุ่มว่าซุ่มซุ่มขายมั้งซุ่มสายหนังวะ
ซุ่มขายขาย
เขาเขาให้ทุนมาเขามาสั่ง
บ่แม่นบ่บ่ ไอ้อันนี้
จัดจำหน่ายนะซุ่มจัดจำหน่าย
จัดจำหน่าย
นั่นแหละครับนั่นแหละ คือเขาเขาสั่งเขาแล้วเขาไปเขาจัดจะไม่
นี่มีการเป็นการเป็นคนสั่งไม่ได้เป็นศิลปิน
ขายเมาไปเลย
หรือเป็นเพชรนาโปรดักชั่นครับ
เออพี่มันน่าไงเออ
นี่ อันนี้เป็นของเป็นอะไรเนี่ย
เคสอยู่ในอยู่ไหนเรียนตัวนี้เนาะ
เคเอ็นเขาเป็นคนจัดจำหน่าย
น่าจะเป็นพวกพวกนี้นะ
ไข่ไข่ของผู้ใดครับ
เขาเป็นคนจัดจำหน่ายนะครับผมเคเอ็น
อืมเป็นบริษัทหนังเลย
อืมแล้วมันสิมีมันสิมี
บริษัทจัดจำหน่ายหนัง
หนังสาย
อ่า
ครับ
มันสิมีเป็นเอ่อซีดีนำพวกนี้
แมน
อืม
ช่วงนั้นที่ดีบูมเนี่ยช่วงนั้น
เออ ไอ้ผู้ขึ้นมาหาซีนี่อันนั้นย่านแม่อันไหลหลังๆ
เป็นมันไหน
อืมเป็นมันน่ะ
ไม่ไม่เห็นแต่สิ้นนะ
ปุกซีแมนอะไรจะปุกซี
ปุ๊กย่านแม่นปุ๊กซี่เหรอ
ปุกซี่
ปุกซีผู้ใดเด่นนั่งเอกไหม
สีฟ้า
สีฟ้า
โอ้น้องหนึ่งก็สีฟ้า
แต่นั่งเอกเปลี่ยนไม่ได้ของวงมีผู้เดียว
อืม
นอกจากที่ห้าว
ไปกี้เกียวไปเก๋มี สู้เลย
แต่ถ้าหนังนี้มันอันอัน
สู้ลุยแหลก
จริงๆแล้วมันเล่นหนัง
สู้ลุยแหลกไม่เลยป้าจนจนจำไม่ได้อะไรสู้ลุยแหลก
จำว่าเลยจำว่าจะว่าเรียนนี่ยังบ่
เออ
สุดแหลกกัน
จนเลื่อมจนบ่ว่ามีสู้ลุยแหลกอยู่แล้วเนาะมันเลื่อมไปเลยแม่
ยุคเด โอ้แต่ว่าเบอร์ดอกหนังมันเป็นรอยเรื่อง
จำจนจำว่าเลย
ถ้าลุยนี่ก็จำได้อยู่
ตาลุยนี่โอ้ติดชูยากไรนี่
เออ แม่น นักสู้เมืองอีสานนี่อันนี้หนัง
คิวยิ่งกันอยู่นั่นน่ะผมผมออกแบบเพชรเองมัดเลย
หนังสู้ไม่เรียนบ่แม่นหนังมันน่าแต่เอาว่านักสู้เมืองอีสานนี่ มันเป็นอยู่ดีหน่อย
ฮะ
นักสู้เมืองอีสานนี่
แมน ของไอ้นี่ต้น
บ่แม่นอันนั้นติ
เป็นพนะ
อันเฉลิมพลแม่
อันนี้
ปิงเกียวสองปิงเกียวสองนี่ไอ้โหน่งนะ
นี่ละ นี่ก็หนังจิ้มเล่นไรเนี่ยเป็นเดียว
อืม
ปิงเกียวสองนี่ไอ้โหน่งเป็นพระเอก ปิงเกียวหนึ่ง
โอ้ ไอ้นึ่งไอ้นึ่งไปรับตอนนั้นไอ้นึ่งอะไรย่ามเขาที่ขึ้นไปรับอันนั้นไหมเขาเราไม่เยอะทั้ง
เอาอาจารย์อาจารย์ก็ได้ไปทำมันไอ้หน่อยเนี่ย
ไป
แล้วถ้าคือตาร่อง
เราเป็น อืม
กับตุ๊กตาต้องสิ่งเกี่ยวนั่น
ไอ้นึ่งไอ้นึ่งมาไอ้นึ่งรุ่นน้ำลายมาย่ำเขาอันเฮ็ดไฟผมผมแย่งมาหา
โอ้ฟอลโล่
ตัวเบิ่งดีเด้ทกขาดีย่ำ หน้าตายตอนสดเด้อ
เออ
ต้องสามอ่ะ
แม่ตะกี้มันในส่วน
เออ
ตุ๊กตาร่อง
ต้องสามรับตุ๊กตาต้อง เราเราก็จังไปรับครับอยู่ในวังเนี่ย
อืมครับ
อืม
มีใครอยู่บ้านอาจารย์จะมาอยู่
อืม
โอ้โหได้เดี๋ยวได้เป็นเด็กหน่อยไปเป็นบ้าด้วย
องค์บาก นี่องค์บากว่าอาจารย์
เออ
องค์บากนี่ก็ได้หนังเล่นบ่
องค์บาก ก่อนองค์บากก่อนจะเป็นองค์บาก
อ๋อ อันนี้คือเป็นเวิร์กช็อป
ครับครับครับ
โอ้
นี่แหละ
ตอนนี้ให้แตกมาให้
เห็นงาน
อืมเฮ็ด
ให้บันเชียง
ขึ้นมาเองเลย
ก่อนที่เป็นเรื่องจริงอ่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปเป็นหนังสามโมงฟิล์ม
ครับ
คือไทยเวิร์กช็อปในอุปกรณ์มัน
อ่าอ่าไอ้ไอ้เซียนพระผู้ใดเฮ็ดก็อาจารย์ดิ
ก่อน ก่อนจะเป็นองค์บาก
อาจารย์อาจารย์เทพนี่ดิ
เซียนพระ
ครับผมเองบ่เนี่ย
เซียนพระอาจารย์ให้อาจารย์เฮ็ดไทยไทยเพิ่นครับให้อาจารย์เฮ็ดเซียนพระ
อยากทำนี่ เฮ็ดเป็น
อืม
คาดว่าที่ให้ดีอ่ะก่อนมันจะเป็นองค์บากก็
อืม
เฮ็ดว่าจะทำให้ดีแต่มันก็ต้อง
ครับ
อืม
แก้ไขคนมีเงิน
ครับ
ให้เคลียร์
โอเคเกียร์
ฟิล์มบ่ดีฟิล์มเสีย
อ๋อนี่เดียวเรื่องนี่ตีที่ว่าฟิล์มมันเสีย
เออ ฟิล์มเสีย
จะไปไทยไหมอีก
ครับ
ได้ไหมนี่แหละความเป็นมากของมัน
องค์บาก
ฟิล์มกับไปเอาฟิล์มมันไอ้ที่ผมว่าฟิล์มตัดน่ะกาฟิล์มอ่ะ
ฟิล์มกากกากฟิล์ม กากฟิล์มมันเบิดสภาพ
ที่ว่าผมทำมาหมดอ่ะ
อืมฟิล์มเหลือครับครับฟิล์มมัน
มันเบิดสภาพแล้วครับก็คือ
ผมเป็น
เหลือ
ก็คือ
คนขับผมเป็นคนขับมาเอาอยู่อันนั้นสี่ศูนย์เจ็ดพัฒนาฟิล์ม
ประประหยัด ก็คือประหยัดทุนเนาะก็ได้ใส่
คนลงมา
เนี่ย
ฟิล์มเก่ามันมันใส่บ่ได้
ครับ
ว่า
มันไทยไปมันเสียเนาะ
มาว่าเขาเขาว่า
มัน fade ไปสีมัน fade
ฟิล์มราคา